สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ หน้างาน
กับพี่กด กับพ่อตึงกับ น้องสหายอ๋อไปเลย อยู่กับน้องแก้ม
หมาเตี้ย
เฮ้ เดี๋ยวไปดูข้างนอก
วันนี้เราอยู่กับไอ้นะคะวันนี้ ไอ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 
ไอ้ไอ้จ้า อันนี้อยู่ถึงงานแล้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทำงานแบบทำแรงของงาน
ใช่ค่ะ มื้อนี้แบบอยากภูมิใจนำเสนอเต้นหนูมาก
เป็นบ่เป็นยัง
โคตรไง
ฉันบ่มีเต้นอยู่ได้มั้ยเนี่ย
เออวันนี้ก็มาอยู่ด้วยกัน แปลที่นอนมากลางนี่ค่ะที่นอน โคตรใหญ่ แบบมันใหญ่อีหลี เออ ครับครับ
นี่ฉันตามหาผลไม้มื้อนี้ฉันได้หาทุกอย่าง
เออเอานี่ไง
มาไอ้เก่งตัวนั้น จำได้บ่
<laughs> จำได้
เหมือนพ่อลืมมันผ้าห่มน้อยกับหมอนว่ะ ผ้าห่มที่เป็นสีชมพูไหม
อ๋อ อยู่ใส่ไม่เห็น เอ้ยนี่ไงผลไม้ปอก
แมน
แต่มีแต่เงินโอนวะ
มีเงิน
ค่อยกิน
เอาไปทิ้งไว้ไหน
ถ่ายคลิปก่อน
มื้อนี้ได้ยินว่า สองสาวจะอยู่นำกันนะครับ
อืม
ว่าที่คนคนบ่ค่อยหลายนะครับ
มันจะอ้วนได้ไง
ตลุก
อันนี้ก็ถามเขาเจ้าว่าอ้วนไหมพะนะ
ผลไม้
แก้มกินยัง
เดี๋ยวหนูจะค่อยซื้อถ่ายคลิปก่อน
เอาเอาอะไรพี่ก่อน
สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
นี่มีเม็ดเลยเอานะ
ก็ถือเลขจ้อย
ที่แล้วแล้วก็สวย
เอาแค่นี้นะพี่
ยังเดี๋ยวบอก จะมา
ค่ะ
โอ้แต่ว่ามันเรียกเป็นแต่คนหลายอีกแล้ว เรียกเป็นคนอย่างเดียวเด้อ เก็บบัตรบ่แม่นพี่
เก็บบัตรร้อยยี่
อ๋อเก็บบัตรร้อยยี่
สวัสดีจ้ะ พ่อเอ๋มื้อนี้มันพัน มันพันทางไหนอะ
มื้อนี้มันผ่านทางไหนมื้อนี้นอนอยู่นี่เบิดมื้อเมื่อคืนก็นอนอยู่นี่เบิดคืน
หัวขากลับบ่
บ่บ่ขากลับแหมกลับสารคาม
กลับสารคาม
ใช่ผ่านทางไหนอะ
โคราช เข้าโคราช
บ้านชัยภูมิ
เขาชัยภูมิบ่
บ่มีไปชัยภูมิไสเราอยู่ปักธงชัย
ใช่ผู้บ่ไปบ่ได้ไปผ่านตีละผ่านนั่นแถวบัวใหญ่แถวนี้ล่ะมั้ง
ผ่านบัวใหญ่บ่ค่ะ
ไม่ผ่าน
บ่ออกไส
ก็เราวิ่งสายโคราชขอนแก่นมันจะผ่านได้ยังไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
บ่มันบ่ได้เข้าบัวใหญ่เข้าเส้นใหญ่ อันนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีลูก
ผ่านผ่านแต่โคราชทางแยกชัยภูมิ
มาฮอดว่าคั่นค่ะพ่อ
อ่า
เออนั่นแหละ
น่าจะให้พ่อจอดมั้งนั่น แล้วค่อยให้พ่อมารับ
อืมนัดพ่อมาครับตรงนั้นล่ะ
นั่นน่ะ เฮ้ย
โอ้ยถนนหลักนะบ่
เอกปะ
ถนนใหญ่
มันก็ถนนวง
พี่เอกอยู่ไหน
นี่
วงแหวน
พี่เอกปะ
เจ้าบอกว่าเจ้าอันนี้แหม
ก็ถนนวงแหวน
มันเป็นหอมทุเรียนเนาะ
เจ้า ชี้แหม
ไปบ้านแพง
ฉันก็เลยไม่ได้รอ
มาน้ำกันสามคันแต่ว่ารถอ้ายเสียไปใส่กับบ่รู้
มันได้เสีย
เรา พี่เอกมาร้านนี้
เอออยากดูอันนี้ไหมพี่
หัวใจล้านลอยโยโย
ดูอันนั้น โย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 
โย
ปล่อยลอย
ปล่อยลอยแก้มน้องปล่อยลอย
พ่อเอามาจากตัวพ่อพ่อ
ปล่อยลอย
อุ้ยน่ารัก
<laughs> ชื่นชอบ
โอ้ พี่แก้ม
อะไร
พอรู้ตื่นตาตื่นใจกัน
เขาร้านตุ๊กตาว่ะ
<laughs> เฮ้ย
แดดมันร้อน
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนอันนี้ <laughs> พ่ออยากจะซื้อ หุ่นยนต์สักตัว เอาไปใช้ทำครัวใช้กินแยกแต่ไอ้ขุด อุ้ย ตุ้มหู อยากได้ตุ้มหู พอดีเลย นี่พ่อ อยากได้ตุ้มหูอยู่พอดี ตุ้มหูหนูมันขาด หนูไม่รู้ว่าทำไมอ่ะมันขาด นี่พ่อเนี่ยจะบอกว่า พ่อแม่ ถ้าเราหน้าอ้วนใช่ไหมคะ เราต้องใส่ตุ้มหูแบบนี้ หน้าเราค่จะไม่ใหญ่ แบบนี้ภูมิใจนำเสนอนะคะ
แก้มมันเหี่ยเยอะ
อ่ะ แล้วแต่ <laughs> ฮะ จะห้อยยังไงห้อยอย่างงี้อ่ะ
โอ้ยโล
อุ้ยสวยจัง พี่เอานี้ไหม
แมว
อันนี้มันอัน พี่นี้สวยไหม แต่มันอันเล็กเกินว่ะ ชอบอันใหญ่ๆ เอานี่เอานี่ แล้วได้ตุ้มหูใหม่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ อันนี้สีทอง
เสียตาเนี่ย
พี่เอาไหนดี อันนี้
เอาไปใส่อย่างคอนเสิร์ตบอก
ใช่ อันนี้มันสีเงินทองเหรอ
เอาสีเงินเอาสีเงิน
อันนี้กับอันนี้ อันไหนวะ อันนี้เหรอ มีสองอันอะ ที่มันเป็นตาเลือก อันนี้คืออะไรวะ เข็มกัด
เดี๋ยวฉันมาใส่จังจัง เท่เด้อผู้หญิงใส่อะ
เบิ้งนี่หู
เออนี่แหละแต่แต่ไม่ได้อันบางๆไหม อันบาง
หนูชอบอันหนาๆไหม อุ้ยสวยอ่ะ
สวยนะแฟง
สวยอ่ะ
สวยอ่ะ
ฟิลแพนโดล่าแต่เป็น
เหมาะเหมาะมาก
นี่ไงหนูใส่เลย
เหมาะ
ไหนเอามา สุดดู
มาสุบพะนะ
เหมาะมาก
คือลาวแท้มาสุบอ่ะ
เออพี่เอก
เอาแล้วมันแบบแข็งนะ
มีตั้งหลายอันดู
เล็บไอ้ไม่ยาว อันนี้ละสวยสุดละ สวย เอา
อันไหนสวยกว่ากัน
อันนี้
แต่หนูซื้อนี่มาไหม ก็พอไหม
ใช่ไปโหลด เขาเป็น
ไม่ใช่ด้วย
คนสวย โย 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 ไปลอย
โยโย โย
เฮ้ยเสียงดัง
พี่ พี่เอกแกะให้หนูหน่อย
เอา
ไม่เอา
ไปไร
แก้มน้องไปเลยอุ้ยหากิบไปติดผมกันน้ำหมดแล้ว
แก้มน้องไปไร ไปไร แก้มน้องไปเลย
ไม่เปลี่ยน
หากิฟก่อน
กำลัง
ไม่ชอบมาดูอะไรแบบนี้มากเลย
ฉันก็ชอบ เขาบอกแม่ค่ะหนูจะ
ยังไม่ได้ตุ้มหูเลยพี่ อืม
เอาเอาเอา
เอาอะไร
เอาตุ้มหัว
เอานี่ไงอันนี้ก็มี ใส่เป็นตานี่ค่ะ เอาหูยิกๆไป
แก้มฉันก็นอนเลยตอนนี้
อะไร
อยู่บนเวที
หนูชอบมันนี่ สรุปพ่อพ่อแม่ไม่ได้ดูอะไรเลยนอกจากตุ้มหู <laughs> ดู เอาหนูเอานี้ดีกว่า อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ
เจ้าเบิ่งแก้ม
ฮะ
อันแปลงแล้วเบิ่งแก้มนะ แก้มแล้วเบิ่งแปลง
แปลงว่าเบิงแก้ม นี่แพนดาลู
มันหนวกเนี่ย
<laughs> ปล่อยเลย
อันเดี๋ยวไม่ต้องเฮ็ดตอนดีไอวะ ห่อนแก้มห่อน
ฮ้อน นี่ไงพับอย่างนี้เอาไว้ลงมันจะมากินร่องพื้นข่อยบ่วะ
ชัด
ถุงมือลงผิวเหรอ
โอเคค่ะพ่อแม่ค่ะคลิปนี้กับฝากไว้ส่ำนี้นะคะมาเบิ่งลูกๆซื้อของ
ค่ะพ่อแม่หนูเหมือนกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
แต่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่เจอกันนะคะขอบคุณการรับชมค่ะบ๊ายบาย <laughs> ว่าอย่างไง